สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ก็เป็นวัน พฤหัสบดีที่ 28 เมษายน 2565 นะคะ ดร.แต๋วก็ จะเล่าความฝันของป้าปุ๊ให้ฟังนะคะ ขอบคุณเขยอีสานใต้มากค่ะ ที่ไป ถ่ายทำคลิปดีๆมาให้ดร.แต๋วฟังนะคะ ขอบคุณมากค่ะ ความฝันของป้าปุ๊นะคะ ป้าปุ๊ก็ฝันว่าปลิงกัดขา ปลิงกัดขานะคะ เป็นปลิงควาย เป็นปลิงควายนะคะ ก็มีกัดอีกขาหนึ่งมี2ตัว อีกขาหนึ่งเต็มไปหมดเลยนะคะ ตามภาพเลยนะคะ สวยไหมคะ ปลิงเกาะปลิงกัด <laughs> ความจริงเขาเป็นโมเดล โมเดลลิ่ง โมเดลใหม่ เขาเรียกว่าลุคใหม่เลยนะคะ อันนั้นนะสวยงามเลยนะคะ ความฝัน ก็คือว่าคุณป้าปุ๊เนี่ยก็แบบดึงออก2ตัว ดึงปลิงอะออกจากขา2ตัวนะคะ แต่อีอันนั้นมันคงจะเยอะ มันคงจะเยอะจัดนะคะ ก็คงจะดึงออกไม่ไหวนะคะ คุณป้าก็ดึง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 ออกได้นะคะ2ตัวนะคะ จบความฝันแค่นั้นนะคะ ก็เราก็มาแปลความฝันกันนะคะ ว่ามันหมายความว่าอะไรเนาะ ปลิงเนี่ย ปลิงมันหมายความว่า ตัวปลิงเนี่ยมันจะเกาะอยู่กับควายไงคะ แล้วปลิงมันเกาะอยู่กับควาย แล้วมาเกาะอยู่กับคนเนี่ย ปกติเนี่ยปลิงเขาก็จะดูดเลือดควายนะคะ ก็เหมือนแบบ เหนียวแน่นอะ พึ่งพาอาศัยกัน เขาเรียกว่าพึ่งพาอาศัยกันนะ <laughs> พึ่งพาอาศัยแล้วก็ต่างคนต่างก็แบบ อยาก เขาเรียกว่าชีวิตของแต่ละคนนะเนาะ ก็ต้องดิ้นรนนะคะ แล้วอย่างตัวเนี้ยปลิงก็เกาะขา2ตัว อีกขานึงก็หลายตัวนะคะ มันอาจจะหมายความแบบนี้ ไอ้2ตัว ไอ้2ตัวน่ะ มันหมายความว่าเกี่ยวกับการเดินแบบนะคะ ก็คือการใช้ขา2ขาเดินแบบนะคะ แล้วขา2ขาเดินแบบ ก็คือเกี่ยวกับเจ้าหญิงกบนะคะ เจ้าหญิงกบจะเกี่ยวกับผ้านะคะ เกี่ยวกับผ้า เกี่ยวกับการเดินแบบการแฟชั่นนะคะ แล้วก็เพราะว่า ฝันต่างๆนะจะมาอยู่ที่เรื่องของการมีเทรนนะคะ มีการ์ดเรือนกระจกนะคะ ก็จะมีเทรน <laughs> มีเทรนนะคะ แล้วก็พอมาอยู่กับเสื้อผ้าเราก็บอกว่ามีเทรนมีแบรนด์อย่างนั้นนะคะ <laughs> มีเทรนมีแบรนด์ แล้วเราก็มาดูแบบนี้ก็คือถ้าปกติปลิงเนี่ยจะเป็น8นะคะ ปลิงเป็น8 แล้วทีนี้ควายก็คือ14 ก็คือวันอนุรักษ์ควายไทย ที่เขาจะต้องมาเกาะมากินเลือดมาเกาะตามแข้งตามขาไม่ยอมออกนั่นน่ะ หมายความว่าเหมือนแบบการรักกันอย่างเหนียวแน่นไงคะ เพราะว่าปลิงเนี่ยสื่อถึงความเหนียวแน่นนะคะ เกาะอยู่กับเรานะคะ เหนียวแน่นเลยนะคะ ถ้าเป็นครอบครัวเนี่ยก็คือก็หมายความว่าเป็นเรื่องที่ดีนะคะ ความรักในครอบครัวที่แบบเหนียวแน่นนะคะ เขาเหมือนเป็นการ ให้เราคิดอ่ะ เขาเรียกว่าถ้าอัลเบิร์ตไอน์สไตน์บอกว่าจินตนาการน่ะมีความสำคัญกว่าความรู้นะคะ ดร.แต๋วก็จึงใช้การจินตนาการนะคะ ในการที่แปลความฝันใช้การจินตนาการ แล้วการจินตนาการนั้นนะมันก็ช่างแปลกนะคะ เพราะว่ามันเป็น พาไปสู่เลขต่างๆที่เหมือนกันเลยนะคะเหมือนกันทุกอันเลยนะคะแล้วทีนี้บางคนก็ฝันเกี่ยวกับข้าวหลามนะคะข้าวหลามก็คือเหนียวแน่นนะคะเหมือนกันเลยนะคะเพราะว่าเป็นข้าวเหนียวที่จะต้องเกาะติดกันนะคะเขาก็หมายความว่าอันนั่นแหละอุ่นไอรักครอบครัวนั่นแหละค่ะ อุ่นไอรักครอบครัวนะคะ แล้วเป็นวันสายใยรักแห่งครอบครัวแนบแน่นเลยนะคะมันจะมีฝันอื่นๆที่เราจะบอกไปเรื่องของสายใยรักแห่งครอบครัวนะคะแล้วก็วันครอบครัวนะคะปิงเกาะขาก็ บอกแล้วว่าเป็นเรื่องของการเดินแบบเป็นเรื่องของเจ้าหญิงกบนะคะ ส่วนอีกขาหนึ่งนะคะหน้าที่แบบมีปิงเยอะเลยนะคะก็หมายความว่าอย่างนี้นะคะก็หมายความว่าเกี่ยวกับการปั่นจักรยานนะคะปั่นเพื่อแม่แล้วก็ปั่นพวกอุ่นไอรัก เรารู้ได้ยังไงว่าเป็นการปั่นเพื่อแม่แล้วก็อุ่นไอรักก็เป็นเพราะว่าขาน่ะขาสื่อถึง การเดินการปั่นจักรยานเพราะว่าถึงแม้ว่าฝันเนี้ยจะไม่มีเรื่องของจักรยานนะคะแต่มีคนอื่นฝันไงพอมีคนอื่นฝันปุ๊บเราเป็นคนที่ทบทวนวรรณกรรมอะเราก็จะมองออกเลยว่าอ๋อในงวดเนี้ยมีใครฝันอะไรไปบ้างนะคะแล้วเราก็เอาทุกความฝันนั้นน่ะมาบูรณาการผสมผสานให้อยู่ด้วยกันนะคะถึงแม้ว่า ความจริงเราไม่ได้ฝันแต่คนอื่นเขาฝันไงคะแล้วทีนี้คุณป้าปุ๊ก็ฝันเกี่ยวกับว่าฝันว่า ได้ปลาเยอะเลยจับปลาได้เยอะเลยปลาก็คือสมุทรปราการนะคะ <laughs> ปลาก็คือสมุทรปราการนะคะเพราะว่าเราถึงแม้ว่าป้าปุ๊ไม่ได้ฝันเกี่ยวกับสมุทรปราการแต่อันอื่นเขาโยงไปจนถึงสมุทรปราการนะคะแล้วมีขาเต็มไปหมดอ่ะ ขาไอ้ที่ขาเต็มไปหมดนะที่ปิง เนี่ยปิงเต็มขาไปหมดก็เป็นเพราะว่าเหมือนแบบจักรยานไงในการปั่นจักรยานที่จังหวัดสมุทรปราการนะคะ มันมีฝันของคนอื่นที่มีการปั่นจักรยานนะคะขี่มอเตอร์ไซค์อย่างนั้นนะคะมันมีความฝันของคนอื่นที่เราจะต้องเอามาใช้นะคะเพราะว่าอย่างเช่นมีการปั่นจักรยาน ปั่นอะไรนะปั่นเพื่อ อุ่นไอรักอุ่นไอรักคลายความหนาวนะคะก็คือปั่นเมื่อวันที่9ธันวาคม2561นะคะมีเลข50มีเลข61ที่เราต้องการนะคะก็คือตอนที่ปั่นนั้นนะก็มีระยะสั้นระยะกลางระยะยาวนะคะถ้าระยะสั้นเนี่ยอยู่ในช่วงของ 4-11 กิโลเมตรนะคะเขาเรียกว่ามี3ขบวนถ้าระยะกลางเนี่ยก็คือ 16-24 กลุ่ม16-24 กิโลเมตรมี6ขบวนนะคะระยะยาวก็คือ39กิโลเมตรเนี่ยมี3ขบวนนะคะนี่ก็คือ ปลิงนะคะ ปลิงที่เกาะตามขาที่เต็มไปหมดนะคะ หมายความว่าขาแต่ละคนในวันนั้นนะคะ ทั่วประเทศนะคะ ปั่นเพื่ออุ่นไอรักของครอบครัว แล้วก็เป็ดพวกคนที่ไปปั่น จักรยานนะคะ ก็เป็นแขกของพระมหากษัตริย์นะคะ แสดงว่าโอ้โหขาเยอะเลยนะคะ <laughs> อันนั้นแหละค่ะที่หมายความว่าปลิงเกาะนะคะ ก็คือ ได้เลขเดิมนะคะ เลขเดิมก็คือเลขเหมือนเดิมเลยนะคะ 462 นะคะ แล้วก็ 17 คลิปนี้ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ เราก็จะได้เลข 14 ก็คือวันอนุรักษ์ควายไทยนะคะ แล้วก็ วันครอบครัวนะคะ 14 นะคะ เพียงแต่ว่ามันแยกออกจากกันนะคะ แล้วทีนี้ไอ้ เลข 17 เนี่ย เลข 17 ก็จะเป็นวันตำรวจนะคะ เลข 17 ก็จะเป็นวันอนุรักษ์พยูนแห่งชาตินะคะ นะคะ มันก็จะมี หลายหลายอย่างเลยค่ะ แล้วทีนี้อย่าง 2112 ก็เป็นวันคุณแม่ วันแม่ไงคะ วันแม่ แล้วก็ที่626 ก็เป็นวันเกิดของเจ้าคุณพระนะคะ แล้วก็ถ้า 26 เฉยๆเนี่ยก็จะเป็นวัน ถวายพระเพลิงพระบรมศพรัชกาลที่ 9 นะคะ มีหลายอย่างเลยนะคะที่เราจะต้อง ลึกๆอยู่ข้างในนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังค่ะ